ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ จัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาประจำปี สองห้าหกห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามทางพระพุทธศาสนา ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ เทศบาลตำบลสำโรง เทศบาลตำบลสำโรงเหนือจัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาประจำปี สองห้าหกห้า โดยมีดร.ลือกฤษเพชรบดี นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดร.ธนาชัยเพชรบดี รองนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ ตลอดจนคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่ข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธีและร่วมหล่อเทียนจำนำพรรษา สำหรับพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาเป็นกิจกรรมในในประเพณีเทศกาลเข้าพรรษาโดยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกห้า เป็นวันเข้าพรรษาของชาวพุทธศาสนิกชนไทย ซึ่งตามประเพณีดั้งเดิมของพุทธศาสนิกชนชาวไทย จะต้องมีการหล่อเทียนขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์สำหรับจำนำพรรษา ในช่วงเข้าพรรษาเป็นเวลาสามเดือน โดยการจัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาจัดขึ้นเพื่อให้คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล ตลอดจนประชาชนพุทธศาสนิกชนผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่เทศบาลตำบลสำโรงเหนือได้มาร่วมทำกิจกรรมหล่อเทียนจำนำพรรษา ซึ่งถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีทางพุทธศาสนา ทางเทศบาลตำบลสำโรงเหนือจะไปร่วมทำบุญถวายที่วัดด่านสำโรงและวัดไตรสามัคคีต่อไป
นะครับก็ กำลังทำพิธีนะคนครับคุณธัญพัฒน์บุญพารดรคุณสุภสินนันทสุขเกษมเครื่องดื่ม แกนนำโลกเดี๋ยว ขอเชิญท่านครับถามด้วยนะ ใครยังไม่ได้ซื้อ เขาเรียกสีอะไร สีบรอน นะครับ สีถวาย การรื่นเริง ก็คือความสุขแห่งตนเองครับก็ไปพร้อมกันที่คลองสำโรงเพื่อร่วมขบวนแห่ ไปที่วัดด่านสำโรงสองก่อน ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ยังไม่ต้องซักวันนี้กลับไปแล้วไปผึ่งแดดก่อน ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน พร้อมบอกกล่าว จะเห็นว่าสมาชิกเทศบาลตำบลสำโรงเหนือทีมสรณทรงธรรม และแกนนำหลายๆท่านด้วยกัน นะครับก็ได้ อาจอาจจะได้แค่สองโครงการ สำคัญของประเทศ เพราะฉะนั้นใครบอกว่าใครอยู่ต่างจังหวัด ก็อย่าไป สวัสดีครับผมดร.ลือกฤต เพชรบดีนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ เนื่องจากในวันที่ สิบสี่ จะเป็นวันเข้าพรรษา วันนี้เทศบาลตำบลสำโรงเหนือของทุกๆปีจะจัดหล่อเทียนจำนำพรรษาเพื่อไปถวายยังวัดด่านสำโรงและวัดไตรสามัคคี จะเห็นว่าวันนี้ประชาชนที่อยู่ในประรำพิธีในการหล่อเทียนจำนำพรรษานั้นมากันมากมายด้วยจิตใจอันงดงามของชาวพุทธ ในการที่จะหล่อเทียนเพื่อดำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนาเพื่อเจริญพุทธศาสนาในช่วงเข้าพรรษาเพื่อให้พระนั้นได้มีเทียนไว้ปฏิบัติธรรม ในการที่จะปฏิบัติทางกิจของสงฆ์ ทั้งวัดด่านและวัดไตรรวมทั้งประชาชนนั้นจะได้มีส่วนร่วมในการทำบุญในวันเข้าพรรษาร่วมกันนะครับก็ถือว่าเราได้มารวมตัว และเราชาวพุทธก็เห็นว่าการหล่อเทียนนั้นเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการที่จะให้พระนั้นจำนำพรรษาสามเดือนในช่วงฤดูฝนที่พระสงฆ์นั้นจะไม่ออกไป ทำกิจที่ใดยกเว้นความจำเป็นซึ่งมีข้อยกเว้นอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามพระสงฆ์นั้นต้องจำนำพรรษาอยู่ที่วัด แห่งนั้นตลอด เข้าพรรษานะครับ วันนี้เทศบาลตำบลสำโรงเหนืออีกวาระหนึ่ง ได้ ทำพิธีทางการหล่อเทียนเพื่อให้พวกเราชาวพุทธได้มารวมตัวกันในการดำเนินการหล่อเทียนจำนำพรรษาและในวันที่ สิบสอง ช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาเราจะเดินแห่เทียนจำนำพรรษาไปถวายที่วัดด่านสำโรงและช่วงบ่ายโมงครึ่งจะไปถวายที่วัดไตรสามัคคีก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะครับได้มาร่วมในพิธีอันสำคัญอันเป็นมงคลยิ่งของพวกเราชาวพุทธในการเจริญพุทธ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก